สวัสดีครับ วันนี้เราจะสอนวิธีการลงภาพเคลื่อนไหวภาพ สาม ดี หรือภาพสามมิติลงใน Facebook นะครับ ก่อนอื่นเราเปิด อินเทอร์เน็ตขึ้นมาครับ แล้วก็เปิดไปที่ Facebook ครับ ครับผมเราจะไปอย่างช้าๆนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วย เเข้ามาที่ user ของตัวเองนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ รูปภาพนะครับ แล้วก็ เราจะอัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกที่อัปโหลด แล้วก็หาภาพที่เราเตรียมไว้ นั่นก็คือภาพเคลื่อนไหว สาม ดี หรือภาพสามมิติครับ ครับ เป็นวิธีการลงภาพเคลื่อนไหว สาม ดี หรือภาพสามมิติลงใน Facebook นะครับ เมื่อเราเลือกภาพได้แล้ว แล้วก็ คลิกอัปโหลดเลยครับ รอสักครู่ครับ ครับ เมื่อแถบเต็มนี้นะครับ มาแล้วครับ ภาพเคลื่อนไหว สาม ดี หรือภาพสามมิติครับ มาแล้วครับ ครับผม จากนั้นเราก็อัปโหลดไปนะครับ ก็จะได้เป็น ภาพเคลื่อนไหว สาม ดี หรือภาพสามมิติครับ ลงใน Facebook ครับ ครับผม นี่นะครับ คราวนี้เราลองมาดูที่ หน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวภาพ สาม ดี หรือภาพสามมิติลงใน Facebook ขึ้นเป็นต้นๆเลยนะครับ เป็น Google นี่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆนี่ถือว่าติด Search Engine เลยนะครับ ครับผม ก็จะดูนะครับ ภาพเคลื่อนไหว สาม ดี หรือภาพสามมิติใน Facebook นะครับ เป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ที่คอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ